สวัสดีครับ FC วันนี้พามาชมแม่บานชื่นกับลูกๆนะครับ กี่สัปดาห์แล้วนะพี่พิน พี่พินแม่บานชื่นออกลูกกี่สัปดาห์ละ
ออกวันที่4อ่ะ
วันที่4มกราเหรอ
นั่นแหละ
วันที่4มกราวันนี้วันที่20
เกิดวันที่4ลูกก็4ตัว
เกิดวันที่
แต่ว่าตายซะตัว
4 ลูก4ตัว ครับวันนี้ FC ช่องอธิภัทรนนทภาครับพามาชม
มันนอนทับตายซะตัวเลยเหลือ 3
แม่บานชื่นกับลูกๆ4วันนี้ก็15วัน15วัน3สัปดาห์พอดีเลย ยังไม่ได้ตั้งชื่อลูกเลยสีดำ2ตัวแล้วก็ สีทอง1ตัว น่าจะชื่อพี่ฝอยทองมั้งในตัวล่าง คลอด4ตัวตาย1ตัวใน EP ก่อนที่พาท่านผู้ชมนะครับ ได้ดูสัปดาห์แรกที่เขาคลอดตอนนี้สัปดาห์ที่3แล้ว นี่แม่เขาชื่อแม่บุญชื่นบุญชื่นทักทาย FC หน่อยหวัดดีจ้าหน่อย หวัดดีจ้าหน่อย นี่ลูก3ตัวครับ คาบลูก ไปแอบไว้ เนี่ยคาบตัวสีทองเนี่ยไปแอบไว้ตามหาเพิ่งเจอพี่พินเพิ่งตามหาเจอ ครับ ยังไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียเลย โอเคครับวันนี้ คลิปสั้นๆพา FC มาดูพัฒนาการ ของลูกของแม่บานชื่น
ใครอยากได้ติดต่อได้
ใครอยากได้ติดต่อได้ครับส่งไปรษณีย์พัสดุให้อย่างดีเลย
แกะออกแม่งเลย
นะปิดผนึกอย่างดีเลยครับ นี่ลูกแม่บุญชื่น จับลูกมันได้ไหมพี่พิน
ฮะ
พี่พินเราจับลูกมันได้ไหม
ได้ไม่กัดหรอก
นะไม่ห่วงนะ
ตาโตเฉย
ไม่กัดแต่ว่านั่นแหละไปกวนมันบ่อยๆมันถึงได้
เอานี่อันนี้ดูน้องน้อยน้องน้อยอันนี้ครับตัวแรก ทักทายหน่อยทักทายหน่อยหวัดดีจ้า เออนี่ครับนี่ครับยังไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียเลยอ่ะไปหนึ่งตัว โอ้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 ลูก อันนี้อ่ะ
ร้องเสียงแหลมนี่
อีกตัวอีกตัวนี่ตัวที่สอง อันนี้นี่ พี่ฝอยทองหลับอยู่พี่ฝอยทองหลับไม่กวนละไม่กวนละ นี่ทอง ทองเอ้ย เนี่ย ฝอยทองตัวนี้ชื่อฝอยทอง
มันร้องอยู่ตั้งนานเมื่อกี้หากว่าจะเจอ
นี่ทองดำทองดำ ฝอยทองกับทองดำ กับอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรดีเนาะนี่เนาะ น้องหนูชื่อทองหยอดดีไหมในตัวเนี้ย
จะมาท้องยอดได้ไงเล่า
หางไม่ขอดสักตัวเลยเนาะ
ท้องยอดมันอยู่ที่บ้านเราแล้วนะมัน
หางยาว หางยาวทั้ง3ตัว
ไอ้คาดเงินก็ได้น่ะ
โอ้คาดเงิน
เพราะว่าขามันคาดขาวๆเห็นปะ
อ๋อนี่ขา
ขาหลังคาดขาวๆนะ
ครับครับนี่ ตัวนี้ฝอยทอง ครับโอเคครับ
ใช่เปล่าใช่ที่นี่
ก็พา FC มาดู
แม็กตกเปี้ยง
พัฒนาการ
รับศีลมาไม่เหลือแล้ว
ของแม่ บานชื่นกับ
ดินไม่รู้กี่ตัวแล้ว
ลูกๆทั้ง3ของเขา ครับตอนนี้สัปดาห์ที่3แล้วคลอดวันที่4มกรา คลอดลูก4ตัวตายไปตัวหนึ่งทับลูกตาย
นี่วันพระ วันนี้วันพระไง
โอเคคร
ไม่ยัอมแกงหอยอะ
บ ครับอย่าลืม FC นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
พี่พิน พูดถึงอะ พอกลับมาชาติใหม่เห็นไหม